ตามแนวทางที่ได้บอกกับพี่น้องประชาชนไว้ ในการที่จะนำความสงบเรียบร้อย กลับคืนมาสู่บ้านเมือง เพื่อให้การแก้ไขปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนเดินหน้าได้อย่างเป็นปกติ หลังจากที่ผมได้ออกอากาศไปครั้งสุดท้าย ก็ได้มีการตั้ง คณะการที่จะมาอำนวยการในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งพี่น้องประชาชนก็จะได้รับทราบจากคำสั่งที่ได้มีการเผยแพร่ไปแล้ว แล้วก็ได้มีการเดินหน้าในการวางระบบต่างๆเพื่อที่จะ ให้บรรลุตามเป้าหมายของรัฐบาล ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่า งานทั้งหมดที่ทำอยู่นี้ ไม่ใช่เรื่องของการที่จะไปสร้างความหวาดกลัว หรือจะไปกดดัน หรือมีความมุ่งหมายในการที่จะไปทำร้ายพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดทั้งสิ้น เป็นการเดินหน้าเพื่อที่จะให้เกิดความสงบเรียบร้อยและหยุดการกระทำที่ผิดกฎหมายเท่านั้น ดังนั้นการดำเนินการต่างๆที่ผ่านมาก็ยังคงยึดหลักนี้ แล้วก็ได้ทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอน โดยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด มีความเสียหายน้อยที่สุด พี่น้องคงทราบว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปดำเนินการในการเปิดเส้นทางจราจรคมนาคมในบริเวณดินแดง หลังจากที่มีผู้ชุมนุมได้ปิดกั้นอยู่ ในช่วงคืนที่ผ่านมา การปฏิบัติหน้าที่นั้นก็ได้ยึดตามแนวคิดและนโยบายที่ผมได้กราบเรียนพี่น้องประชาชนไปเมื่อสักครู่ นั่นก็คือว่าได้ดำเนินการอย่างละมุนละม่อมที่สุด และจะไม่มีการใช้อาวุธใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นเป็นการป้องกันตัว เรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่าในการปฏิบัติการนั้นก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งในส่วนของผู้ชุมนุมและในส่วนของเจ้าหน้าที่ ผู้ชุมนุมทุกรายที่ได้รับบาดเจ็บทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำไปส่งโรงพยาบาล รายละเอียดนั้นก็ได้มีทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลและทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ให้ข้อเท็จจริงกับพี่น้องประชาชนมาตลอดเช้า เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ ทหารนั้นก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 23 คนนะครับผู้ชุมนุม 47 คน ซึ่งก็ได้มีการนำส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน ในจำนวนนี้ จำนวนมากก็ได้รับการดูแลรักษาแล้วก็ไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องอยู่ในโรงพยาบาลต่อ ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่า ในส่วนของเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บนั้นจำนวนนี้ถูกกระสุนปืน 4 นาย แต่ขณะนี้อาการปลอดภัย ผมขอเรียนย้ำรายละเอียดตรงนี้เพียงเพื่อที่จะบอกครับว่า ไม่มีผู้ใดเสียชีวิต และ เจ้าหน้าที่ได้พยายามทุกวิถีทางที่จะให้การทำงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีความเสียหายน้อยที่สุด ขอความกรุณาอย่าได้ไปหลงเชื่อข้อมูลที่มีความพยายามบิดเบือนข่าวสารจากบางแหล่ง ว่าเป็นการปฏิบัติการในลักษณะของการปราบปรามใช้ความรุนแรงกับประชาชนส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต ข้อเท็จจริงจากโรงพยาบาลข้อเท็จจริงจากแพทย์ข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องขณะนี้ขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้น อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ได้ดำเนินการในส่วนนี้ไปแล้ว ทางผู้ชุมนุมก็ยังมีการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของการปิดถนนในเรื่องของ การนำเอารถแก๊ส ไปจอดอยู่3จุด ซึ่ง ก็มีการขู่ในลักษณะที่จะทำให้เกิด ปัญหาความเสียหายหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นวินาศกรรม ผมขอเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่า ทาง รัฐบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็กำลังเดินหน้าในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ดังกล่าวอย่างดีที่สุดแต่ขอย้ำไปอีกครั้งหนึ่ง ทั้งต่อผู้ชุมนุมและพี่น้องประชาชนครับว่า เรา คนไทยทุกคน ไม่ควรที่จะคิดสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของใครทั้งสิ้น เจ้าหน้าที่ของรัฐและรัฐบาลในขณะนี้มุ่งมั่นอย่างเดียวก็คือคลี่คลายสถานการณ์เพื่อนำเอากฎหมายของบ้านเมืองนั้นกลับคืนมาให้มีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอย้ำไปอีกครั้งหนึ่งครับว่าเจตนาของผู้ชุมนุมไม่ควรจะเป็นเช่นนี้ และเช่นเดียวกันครับผู้ชุมนุมในทำเนียบรัฐบาลหรือรอบๆบริเวณทำเนียบรัฐบาลนะครับไม่ใช่ในทำเนียบรัฐบาล ที่มีอยู่ในขณะนี้ ผมก็ทราบดีว่ามีจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่ไม่มีเจตนาที่จะมีพฤติกรรมในลักษณะนี้ ก็อยากจะขอเรียนกับ พี่น้องประชาชนและผู้ชุมนุมเหล่านั้นครับว่า ถ้าอยากจะช่วย รัฐบาลได้สร้างความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง ก็สามารถที่จะเดินทางกลับได้ เพื่อที่จะให้พวกเราทุกคนได้มาร่วมกันสร้างสรรค์สังคม ที่ดีเข้มแข็งมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่อไป ผมขอเรียนว่า ขณะนี้ทางรัฐบาลก็ได้เผยแพร่ข้อมูล เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนที่มีความคิดที่จะกลับบ้านเนี่ยสามารถที่จะเดินทางกลับบ้านได้อย่างสะดวกปลอดภัย ตรงนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเพราะว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ ได้ทำงานตามเป้าหมายที่ผมได้กราบเรียนก็คือเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์และแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุดต่อไป ผมย้ำกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับว่า สถานการณ์ในขณะนี้รัฐบาลได้วางแนวทางไว้รัดกุม เพื่อที่จะ คลี่คลายจุดที่เป็นปัญหาให้หมดไปโดยเร็วที่สุด และ จะให้คงเหลือหากจะมีการชุมนุมก็ต้องเป็นการชุมนุมที่สงบปราศจากอาวุธ ตามที่รัฐธรรมนูญได้ให้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานเอาไว้เท่านั้น แนวโน้มของการชุมนุมในขณะนี้อย่างที่ผมเรียนก็คือว่า พี่น้องประชาชนจำนวนมาก ที่มีเป้าหมายในการที่จะมาแสดงออกนั้นก็คงประสงค์ที่จะเดินทางกลับ แต่ก็มีผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งซึ่งขณะนี้ได้มีการเตรียมในเรื่องของอาวุธ ได้มีการกระทำบางสิ่งบางอย่างเช่นการไปปิดโทรทัศน์วงจรปิดในบริเวณดังกล่าวรวมไปถึงการขอให้สื่อมวลชนออกจากพื้นที่ ซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นปัญหาที่รัฐบาลก็จะต้องมีการเข้าไปแก้ไขสถานการณ์ต่อไป ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจในแนวทางของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคน ขอย้ำครับว่ารัฐบาลและเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือข้าราชการพลเรือนอื่นนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นมิตรกับประชาชนทั้งสิ้น ทำงานเพื่อบ้านเมืองทำงานเพื่อส่วนรวม จะไม่มีความคิดที่จะไปทำร้ายประชาชนเป็นอันขาด ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้พี่น้องประชาชนให้ขวัญกำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ได้ยึดมั่นในแนวทางนี้ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการแจ้งเบาะแส ให้ความร่วมมือเวลาที่มีการร้องขอเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติการใดๆได้สะดวก และเพื่อที่จะให้เกิดความสงบเรียบร้อยโดยเร็วที่สุด หลังจากนี้ไปครับก็จะมีการรายงานทั้งสถานการณ์รวมทั้งแนวทางการทำงานต่อไป ทั้งในส่วนของกองอำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่ได้มีการจัดตั้งขึ้น ทั้งในส่วนของผู้ที่มีอำนาจที่เกี่ยวข้อง และตัวผมเองครับก็จะยืนหยัดในการเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อที่จะนำความสงบเรียบร้อยกลับคืนมาซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยอยากจะเห็นในการขึ้นปีใหม่ไทยนี้ครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับ